นี่เป็นเรื่องของ tritone sub นะครับ ซึ่งเราจะเล่นตรงคีย์นี้เป็นคีย์ C major ซึ่ง tritone sub ก็จะมี E flat ก็ได้นะครับ E flat major นะครับ แต่ถ้าเราเล่นเป็น dominant E flat major dominant นะครับนะครับ ที่มือขวา อันนี้เป็นมือซ้ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงจะเล่นมือขวาเป็นคอร์ดเออมือซ้ายเป็นคอร์ด major ปกติ มือขวา tritone sub แต่ขยับให้เป็น dominant เซเว่นนะครับ เพราะนั้นมือซ้ายจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนมือขวาจะเป็นอย่างนี้นะครับ tritone sub นะครับนะครับ ซึ่งถ้าเรามองภาพก็คือขยับจากเบสมือซ้ายนะครับ มือขวาขยับขึ้นไปครึ่งเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็นึกถึงภาพคอร์ดของ dominant เซเว่น ต่างๆนะครับ ที่เราเล่นอาจจะเป็นคอร์ด D E E flat นะครับ D flat อ่าไม่ใช่สิไปคอร์ดอื่นกันเอาคอร์ด F แล้วกันนะครับนะครับคอร์ด F ก็เป็น dominant เซเว่น หรือคอร์ด G ก็แล้วแต่นะครับ เช่นเอาเป็น C แล้วก็ tritone sub ที่ E flat dominant เซเว่น นะครับอ๋อไม่ได้เปิดเสียง อ่าเปิดเสียงก่อน เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ นี่เป็น D flat แล้วครับ ต่อไปขยับไปเป็นนะครับ แล้วเราจะมองภาพเป็นเอามือซ้ายเออมือขวานะครับ นิ้วคอร์ดที่เรากดปกติไทแอดนะครับ ขยับนิ้วตำแหน่งของนิ้วกลางไปแทนนิ้วก้อยนะครับ ก็จะได้นะครับ